สวัสดีครับคุณฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวบอกว่าลุงตู่ที่รู้จัก บุรุษผู้แข็งนอกแต่อ่อนในไม่สร้างวาทกรรม ผิดจากนักการเมือง เนื้อหาใจความนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ย นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความโดยให้หัวข้อของข้อความนี้ว่าลุงตู่ที่รู้จัก เนื้อหาใจความเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของรัฐบาลลุงตู่ ผมอยากจะเล่าเรื่องลุงตู่ที่ผมรู้จัก แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ใกล้ชิดหรือว่าสนิทสนมกับลุงตู่มากนักก็ตาม แต่มีแง่มุมที่พอจะเล่าสู่กันฟังได้บ้างนะครับ แต่จะไม่เขียนถึงผลงานของลุงตู่นะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยเขียนผลงานของลุงตู่กันมากพอสมควรแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นการสร้างกระแสของลุงตู่เปล่าๆแน่นอนแล้วครับในสมัยแรกลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการยึดอำนาจนะครับ แต่ลุงตู่ยึดอำนาจเพื่อยุติการเผชิญหน้าในทางการเมืองระหว่างคนเสื้อแดงกับคนเสื้อเหลือง ที่มีการชุมนุมทางการเมืองด้วยมวลชนเป็นจำนวนมากและก็มีทีท่าว่าอาจจะเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมา ลุงตู่จัดให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยพูดคุยกันเพื่อหาทางออกแต่ว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ เลยนำมาสู่การยึดอำนาจเพื่อรักษาชีวิต และเป็นการยึดอำนาจที่ไม่มีการเสียชีวิตและเลือดเนื้อของคนในชาติเลย ลุงตู่ได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการ แต่ว่าเนื้อแท้จริงๆแล้ว ลุงตู่เป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในนะครับคือภาพของลุงตู่เนี่ยดูแล้วเป็นคนที่พูดจาไม่ไพเราะพูดแข็งแข็งห้วนห้วนภาษาก็แบบคนบ้านๆแต่จริงใจนะครับ ไม่ชอบสร้างวาทกรรมไม่มีการไปประดิษฐ์ประดอยสรรหาถ้อยคำหวานหูซึ่งผิดไปจากวิสัยของนักการเมืองทั่วไป ถ้าหากว่าลุงตู่เป็นเผด็จการอย่างที่ถูกกล่าวหากันจริงเนี่ยม็อบที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลและชุมนุมตลอดสมัยการเป็นนายกรัฐมนตรีของลุงตู่มีหวังครับถูกปราบปรามด้วยการเอาจริงเอาจังมากกว่านี้แน่ๆ เหมือนกับสมัยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งจัดการโดยใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม จนมีคนเจ็บจนมีคนตายแต่ลุงตู่เนี่ยกลับให้ตำรวจดำเนินการด้วยกฎหมายทำงานด้วยความอดทนจนถูกกองเชียร์ลุงตู่บ่นว่าหน่อมแนมบ้างไม่มีน้ำยาบ้าง ลุงตู่เนี่ยเป็นทหารมาตลอดชีวิตนะครับ แต่เมื่อมาเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยลุงตู่ใจเย็นมากในการทำงานร่วมกับนักการเมืองและฝ่ายต่างๆแต่เมื่อจะจบการประชุมที่เคร่งเครียดเนี่ยคำพูดของลุงตู่ที่ง่ายๆแต่ติดหูก็คือขอบคุณ รู้นะว่าทุกคนเนี่ยทำงานหนักแล้วก็เหนื่อย ความเรียบง่ายและความจริงใจของลุงตู่นี่แหละครับ ทำให้คนที่ทำงานด้วยเนี่ยรักลุงตู่แม้แต่นักการเมืองจำนวนมากก็หลงเสน่ห์ลุงตู่และก็ย้ายพรรคมาร่วมงานร่วมหัวจมท้ายกับพรรคลุงตู่ไม่ไปไหนทั้งที่รู้ว่าพรรคตั้งใหม่เนี่ยมันเกิดยากถ้าหัวไม่ลง ขอบคุณนะครับขอบคุณลุงตู่ที่เหน็ดเหนื่อยช่วงนี้ก็ให้ลุงตู่เนี่ยพักเหนื่อยก่อน เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับลงชื่อนันทิวัฒน์สามารถ